เอาโยนลงไป กราบสวัสดีครับ เมียรักแฟนครับ ทุกหม่องทุกวัน FC สุขุมสุคนครับผม ผมบ่าวนิ นิชคุณคนหาอยู่หากินครับผม โอ้นะ โยนไกลแต่ทิศ โอ้ วันนั้นเราเดิน พู้นน่ะ ไปทางพู้นน่ะ เอา เดี๋ยวขออนุญาตโยนเบ็ดก่อนครับ มาลุ้นแต้มว่าเบ็ดกระป๋องกับเบ็ดอันนี้อันใดสิหมานกว่ากัน เบ็ดฝรั่งกับเบ็ดกระป๋องครับผม ขออนุญาตโยนเหยื่อแป๊บหนึ่ง เตรียมสถานที่ครับผม เอา <laughs> เอา เจอสวัสด เอ้ย เอาด้าม เอาด้ามขึ้นมา ได้ไหม
เลิกว่า
ฮะ เฮ้ย
บ่ได้ บ่ได้ เจ้าหลอกข่อย
เฮ้ย เอาลงไปแล้วคือว่าลง เอาไปดึงอะไรขึ้นมาทำไม
นี่บ่
บ่ มันเป็นด้ามนี่ มันไม่ใช่ เออ อันนั้นแหละ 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 มีปลาไหม
ตาย
ใส่ปลา
กลัว โอ้ หลอกคนลงน้ำด้วย
ใส่ปลาที่นี่
เล่นนี่ไว้ โอ้ ก็เสียทีมเลยนี่
โอ้โห กวนปลาซื่อๆ ได้กว่านี่
ตายหัว
ปลามันไม่ได้กิน แค่มันเบ็ดมันหลุดลงไปซื่อตี หุย เหี่ยไปใส่ซะนะ
กินอยู่มันหลุด
โอ้ อ๋อ ไว้ก่อน เอาไว้ก่อน อ๋อ พันกันขึ้นมาเบิด พอ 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 ไปเบิดแล้วปลา
โอ้
เอา มาหอดมาถึงแล้ว บางทางลง สั้นครับ บ่อน้ำ เรามาที่หมายใหม่ เดี๋ยวจะไปพ้อกัน อู้ ทางลงมันต้องลงไปในเขาครับผม เอา มันใหญ่มาจากฝั่งบุญครับผม เอามาพังนี่ โอ้ น้ำบกครับ ลองย้ายฝั่งดิ ฝั่งโน้นปลาไม่กินเบ็ดเลย เราจะลองย้ายมาฝั่งนี้ดูครับผม แต่ก่อนน้ำขึ้นฮอดหินนี่ ฝั่งนี้เงียบเลย เราจะข้ามไปฝั่งนู้นไหม โอ้ ไม้สวยครับนี่ น่าจะมีแต้มนะแถวนี้ ลองหย่อนดูก่อน เผื่อมันจะมีแต้ม ไม้ไหนก็เหมือนกันละลักษณะนี่ โอ้ บ่ได้กรอกน้ำแล้วบ่ลืม โอ้ ลอยฟานลงมา เอาลองหย่อนอยู่ดิ ซุ่มตัวข้ามไปแบบไหน อ้อมไปอีกดิ ดูน้ำก็รู้ตัว มันก็แถวนี้มันลึก บุ้ย บ่ลึกต้น เดี๋ยวเห็นอยู่ โอ้ย ดูปลาก่อน ไม่เห็นมีสักตัวเลย คิดว่าปลามันลงน้ำลึกเหรอวะ จริง ดูก็รู้ตัวมันลอยไหม ฝนไม่ตก2 อาทิตย์ น้ำบกคักโอ้ เพราะว่าฝั่งนู้นมันลึกดิฝั่งหินมัน เอา ยอดมึงเมีย
เดี๋ยวให้เพื่อน
ทางนั้นมันเป็นดินเหรอเนี่ยมันมีเหรอดิทางคุณ
เอาก็ได้ข้ามไปบ่
เอ๊ะ ขามบุอยู่บ่
แบ่งเงี้ยเด้อ ผู้ใดอยากอยู่ก็อยู่
บรรยากาศยามแลงครับผม โยนเบ็ดเรียบร้อยแล้ว ปลาลงเลิกว่าเกิดว่า มันนิ่งมากเลย โยนเบ็ดไว้เป็นจะครึ่งชั่วโมงแล้วไหม เอามาโชว์พี่โชว์น้องจะแต้มดู ยังกี่ไร่ก็ได้ ยังว่าหมานก็ได้ปนได้แก้วนี้ไปเฮ็ด
ตอดอยู่ได้ละมั้งไง ตอดอยู่
ปลายังก็สิมาอยู่ไกลพะนั่น ลอยมากินที ใส่ลองมึงดูย้อนไปอีกดู
นี่เฮียมัน
มันก็ลึกอยู่ในอ่าวเนี่ย
ถึก ผู้ใดตีเฮียปลอมเป็นนะได้
จานเปียกเหลือเซียน จานเปียกว่าหมอประแดกเด้ว่าซั่นว่า คิดอยากมารอเลยว่าซั่นจานเปียกว่า มันสมราคาคุยนี่เลยจานเปียก ได้ตัวไป บ่ตอดบ่หยังเลยติ
กำลังสิกัดมาครับ
ที่โอ้สมราคาคุยอยู่ ความหวังเขาอยู่น้ำจานเปียกแหละจานเปียกว่าซ้ำสิกินหมอประแดก เลิกงานมาเอาโลดว่าซั่นว่า โสพี่โสน้องนี่เด้อจะกี่คุย <laughs> ผู้ทางบ้านข้างหมอรัดเหรอดิแต่ว่าใส่น้ำไว้หลายๆเดี๋ยวมันใหม่ การเปลี่ยนแปลง บ่รู้ว่ามัน นั่นเนาะ น้ำหน่อยน้ำหลายเขาบ่ตัดสลูเลย เดี๋ยวจะมาลุ้นผลงานกัน เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นบ่มักเหลาบ่นี่บอกว่าจะซื้อมา เอ้ยแต้มแรกเข้ามาแล้วครับผม โดยท็อปเสลอโอ้บ่ได้ทายพี่น้องเอาแต้มแรกมาแล้ว
ปวด
มันๆเดี๋ยวปลดก่อน โอ้
ปลาน้อย
ตัวนี้ล่ะมันดีดเปรี้ยวเลย มันบ่แม่นนี่ นี่มันปลาน้อยอีหลี เฮ้ยบ่แม่นนี่เสลอ
มันทำมันจมบุบแล้ว
เอาน่ะมันใส่เงี้ยโยนลงไปโยนลงไปก่อน
ลงรู้ปลาน้อยเดิน
น้องไปหอดใจแล้วเก็บเห็ดก็ไปหยังไปขี่วะ
เด็
<laughs> โอ้คือเลยเด้หมองหันนะ
เราต้องร้องเขาบ่ทันเดินไปอยู่ มันไปไกล
ฮะมันลุ้นกันยาวๆตอนนี้ฮอด2 ทุ่ม เพราะว่ามันบ่คำไง ไม้เด็ดว่าซั่นมาหมอปลาแดกจานเปียก หม้อปลาแดกจานเปียกมา ว่าลุ้นกันว่ามันสิคือบ่ หลังจากเลิกการเลิกงาน ทีมงานหากินหมัน ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม
ตอนนี้หนึ่งตอน
มันสิหลุดนะ แต้มเดียวคือดินคือทรงหลายทีนี่แต้มเดียวครับผม
ตัวนี้
ให้เก็บไว้ก่อนดินแห้งหมด นี่ตกน้ำ นี่เลยคือตัวเดียวนี่ เราเดินมาฝั่งนี้แล้ว เมื่อกี้เห็นปลาลอยอยู่ สามสี่ตัว ลองดูสินั่นเนี่ยเห็นบ่นั่นเนี่ยเหลือเต็มอยู่ปลากันเหลือลอยไปอีกแล้วนะ นี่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  เนี่ย ปาด
เบียดไปวัดอยู่บ่
เอ้ามันลอยออกมาจากหมองตัวยูนดิ เออ มันก็แล้วมันก็บ่ไปทางพุ่นเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกคือเก่า
เดี๋ยวมันก็กิน
เออ น้องมึงน้องมึง มันลอยอยู่นี่เด้นี่ เนี่ยมันลอยกลับมาแล้วมันลอยกลับมาแล้วนั่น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 สามตัวมันลอยไปแล้วเอาละสามตัวเด้เสลือสี่สี่สี่ นั่นลอยไปหาลอยไปหาถอยตัวแล้ว เห็นบ่เดี๋ยวนี้ ป้าเนี่ยมองไม่เห็นตัวดำกระลือลือมันลอยอยู่นั่นน่ะวนอยู่น่ะมันวนอยู่น่ะมันวนแล้วมันวนแล้ว วนแล้ว เอ้าเงี้ยบ่ดินดี มันวนแล้วดิ เอ้า มันวนอยู่ตรงเบ็ดเลยดิ
เดี๋ยวนี้ยังวนอยู่บ่
เออ
มันกำลังนี่
โยกโยกเบ็ดจังหน่อยดูให้เงี้ยมันออกมาดู ปานวนอยู่รอบเบ็ดมี นั่นน่ะเห็นบ่นั่นมันออกมาจากเบ็ดนั่น น่ะมันวนกลับมาแล้ว โยกโยกให้เหยียมดิ้นหน่อยดิ เออโยกให้มันเพราะว่ามันอาจจะเข้าในหินได้ยังไง แม่นบ่ โอ้มันลอยมาสี่ตัวนี่ ยังกี่ไรบ่กินจักตัวเลยดิ
เงี้ยมันหน่อยคนว่ะ
บ่เกี่ยวดอก เขาก็ไปเงี้ยนเขาในซอกหินมัน ลองยกดอกย้อนมาดู นั่นน่ะเพราะว่ามันตัวเห็ดเอาลงอีกจังน้อยไหมเอาขึ้นเอาถอยลงอีกมันสูงโพด เนี่ยมันลงดิน จริง สูดถอยลงอีกน้อยหนึ่ง คือเราหย่อนลงไปแล้วถอยมัน
เห็นตัวมันอยู่บ่นั่นน่ะ
เหยื่อมันหยุดฮะ
เห็นตัวมันอยู่บ่
เห็นมันอยู่ในนี่นะในก้อนหินนี่นะ นั่นเหยื่อมันลงไปในหินนี่ อีหลี
อ๋อมีซีรีส์เด้
จากแล้ว
เห็นตัวมันบ่
เห็นมันลอยอยู่รอกันนี่สี่ตัวนั่น มันเป็นในฟังปุ่นเงียบจะจานเปียก มิดได้ติ
มิดเนี่ย
มันลอยอยู่ดีมัน แล้วมันก็บ่ลอยไปพุ่นนี่มันลอยมาหัวนี่มันก็กลับไป
มันก็รอดนี่แหละนี่
เออ มันบ่ลอยออกไปพุ่นดิมันลอยไปหัวนั่นมันก็กลับมาเก่า
ต้องรอเวลาจังหน่อย
เหมือนมันคำนี่ทิศ
ไปปาน
มันจะบ่ไปจุดหมองเฮาไปจุดหมองเฮาไปหมองที่คักพุ่น เลยบอกว่ามันย้อนผี ฝาอยู่ฟังพี่ ว่าร้อยเต็มอยู่เนี่ย เอาเบ็ดมา ย้อนผักพันเนียนผล มาย้อนฟังพี่เมียฝาร้อยเต็มอยู่นี่ย้อนบ่ฮอด
เดี๋ยวก็เสียเมียแม่ก่อน
เนี่ยแถวนี้แม่นเหมือนกัน เอามาย้อนอะไรอยู่นี่ตัวเจ็ดแต้ม
เฮ้ย เนี่ย น้ำไม่แห้ง เมียก็บอกมาโอ้มันหนักขนาดเลยมันคือยัง
ย้อนแถวอยู่บ่ปลามึงมา ถุงไปใส่น้ำ
บ่ เดี๋ยวย้อนมันฮ้อนดอก
มันไม่ไกลเด้อ
โอ้เกี่ยวมันก็หล่นไอ้
หยิบเอาตัว เอาไปทำขี้เกียจอะไรไปไหม
ตอดอยู่คนนั้น
ตรวจ มันขึ้นไหนมาไก่เถอะ แต่ก็โยนไปไก่อยู่
น้องประเทศนะ
หมูเขาเกาห้อน หมูหมันว่ะ อย่าไม่ดิ้นยิ่งเลย มา ลุ้นผลงานกัน เอาจนค่ำแล้ว สรุปผลงานตอนค่ำๆเอา ไปแล้วไปแล้วสลือไปแล้วสลืออู้ตัวนี้ตัวนี้อู้ ใส่โหลใส่โหลใส่โหล ใส่โหล ใส่โหลโอ้มาแล้วครับผม หนึ่งแต้มโอ้เร็วๆปลากำลังเข่าน้องพ่อมาย้อนเอานี่ มาแล้วครับผม ปลาเริ่มค่ำเริ่มกินแล้วมาเอา มันจะใส่งามๆเลย นี่ มีแต่ตัวนี้เอฟเลย ปลามันอยู่ฟังน้ำเสลือตัวยางไปฝุ่นน่ะ ไก่บุรบาคู่บา บาตุด อ่ะ ทีมงานขี้กับนูนปลาอยู่มันเหยียบมาสาม <laughs> โอ้ทีมงานกี่กระตือกสามสี่หนังครับผมอ๋อได้จักตัวเลยนี่
สามตัว
ชัวควัน
นี่
สี่ตัวพอดีตัว
ปานแดด
โอ้ตัวสี่คนสี่ตัว
ถูกคนละตัว
<laughs> ถึกปูละปนกับผมไปคำแล้วอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนบายบายเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ